ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาทำลายสถิตินะครับ ชั้นชั้นอ่าชั้นที่ตัวเอง ใน School Cavern นะครับ ดูซิว่าสถิติใหม่ผมจะได้ชั้นที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยนะครับเอ่อวันนี้นะครับเอ่อดวงของผมเนี่ยเอ่อขึ้นมาเป็นแบบ happy นะ happy today นี่คือเป็นแบบ เอ่อเป็นดวงที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นคำว่า happy นะครับท่านผู้ชมนะ จะมีดวงดีมากๆเลยครับ จะเจอชั้นบันไดแล้วก็เจอของได้ง่ายขึ้นครับ เราจะดูกันว่าจะดีขนาดไหน แล้วก็จะได้ไปถึงชั้นที่ลึกที่สุดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม มันเตรียม นี่ผมเตรียมของไว้แบบแน่นมากนะท่านผู้ชมนะ อันนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาขึ้นว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ เห็นไหมเนี่ย very happy today นะครับ ก็คือดีที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาถึงแล้วก็ต้องข้ามไป เอ่อ วันนี้ผมเสียงแหบนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูด พูดเบา เบา เบากว่าเดิมแล้วกันเนาะนะครับ ไปเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่บัฟนะครับ หนึ่งอันนะครับ เพิ่มความเร็วกับเพิ่มโชคดีนะครับ แล้วก็กาแฟครับผม แล้วก็พุ่งไปเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อากาศเย็นมากท่านผู้ชมนะ ผมพูดเยอะๆแล้วคอจะแห้งมากเลยท่านผู้ชมนะ ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ โอ้โห อันนี้ อันนี้ มีบันได ลงไปเลย ชั้นแรกก็เจอบันไดแล้วนะ ต้องเจอหลุมหนึ่งจะดีสุดนะท่านผู้ชมนะ หลุมมันก็จะสุ่มตั้งแต่สองชั้นไปจนถึงสิบกว่าชั้นได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีเลย ไม่เจอหลุมแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตาไม่ดีนะ โหลงมาแปดชั้นท่านผู้ชมครับ แจ่มมาก หรือไม่เราสแกนดูก่อนก็ได้นะท่านผู้ชม ถ้ามันมีหลุมนะ นี่มันยังไม่มีนะ เจอหลุมข้างๆมาดีโอ้โห ดวงดีสุดๆ หกชั้นท่านผู้ชม ปกติมันจะแค่หนึ่งสอง เอ่อ สองสามชั้นเองนะท่านผู้ชมนะ บางที อันนี้ดวงดีสุดๆนี้ก็นะครับ เดี๋ยวดูหลุมก่อนนะ นะครับ สแกนก่อนนะ เผื่อเจอหลุมจะได้ไม่พลาดนะ ระเบิดลูกดำนี้มัน damage เบามากนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่ ไม่ต้องไปกลัว เอ่อ damage มันจะโดนตัวเองเยอะนะครับ ไอ้ลูกแดงอะแรง แรงกว่าเยอะเลยนะท่านผู้ชม อันนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ เจอหลุมพอดี โอ้โห ดวงดีมากนะผู้ชมนะฮะ สี่ชั้นครับผมนะครับ จริงๆผมมีบันไดแต่ว่า ดวงมันดีเดี๋ยวเจอบันไดง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค โอ้ยกดไม่โดนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ขอฟาร์มนิดนึงนะครับ ฟาร์ม เอาระเบิดใหญ่สักหน่อยแล้วนะ เพราะว่านี่มันจะเป็นวัตถุดิบทำระเบิดใหญ่ได้ด้วยนะครับ มันจะให้เอ่อ solar essence นะครับ เอาไปทำระเบิดใหญ่ นี่เราก็ดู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 นะครับ สลามจะมาขวางอะไรเนี่ย จิ้มไม่ค่อยโดนน้ำนิ้วใหญ่ เจอบันได นี่ก็โอเค เดี๋ยวใช้ลูกใหญ่ไปเลยแล้วกันนะ โอเค เห็นไหมเจอ prismatic shard แบบง่ายๆเลยท่านผู้ชมนะ อันนี้ถ้ามีบันไดอยู่แล้วส่วนมากมันจะไม่ค่อยซ้ำนะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ คือมันมันมีบันไดอยู่แล้วอะตอนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย มันก็จะไม่มีอย่างอื่นเลยท่านผู้ชมรีบลงเลยครับ บันไดไม่ต้องไม่ต้องไปเผื่อหลุมเลยนะครับ ถ้าเป็นผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะ ลูกไข่มองไม่เห็นเลย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว คอแห้งจะหนักมากเลย อื้อหือ เหมือนจะไม่ค่อยมีของเลยนะ ไม่เจอบันไดเลยท่านผู้ชมครับ สิบโมงเข้าไปแล้ว ชั้นสี่สามสิบเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบัฟมันก็จะหมดแล้วนะครับ กาแฟ แต่ตรงนี้น่าจะมีนะ โอเค ได้อมยิ้มนะครับ อมยิ้มจะเพิ่มเอ่อแม่เหล็กแรงมากนะท่านผู้ชมนะ แต่มันจะไม่ได้เพิ่มความเร็วนะครับ ไม่มี โห เสียดาย ตรงนี้น่าจะมี ชั้นที่สามสิบสองแล้วครับ แต่ก็ช้าอยู่ดีอะ กดไม่โดนนะ เดี๋ยวผมเอานี้ก่อน ปรับขนาด จริงจังมาก นี่ มีไหมหลุมไม่มีเลยนะผู้ชมนะครับ ต้องตัดใจแล้ว อันนี้ถ้าเป็นตรงนี้ก็ลงไปได้เลยนะครับ เอาบันไดลงไปได้เลย เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ชั้นที่สามสิบเจ็ดอยู่เลยนะ ช้ามาก เจอหลุมแล้วท่านผู้ชมนะ ลงมาเจ็ดชั้นนะ โห โหดมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูนะ เผื่อมีหลุมไม่มีนะครับ โอเค ลงนี้ได้เลย สแกนดูหลุมไม่มีครับ เจอแต่บันไดหินเพียบเลยท่านผู้ชม <laughs> หินเป็นร้อย เอาอีกอันหนึ่งไหม ได้ทั้งชั้นนะท่านผู้ชมนะ มีบันไดอันเดียวนะครับ เดี๋ยวสไปซี่อิวจะหมดแล้วนะครับ ผมต้องดูเวลาด้วยนะ กะเวลาดีๆนะ อันนี้ก็ลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปสู้กับมันนะ เสียเวลานะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีดวงเลยอันนี้ครับ เลือดจะหมดแล้ว สี่สิบแปดอยู่เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เล่นจนมือหงิกแล้วท่านผู้ชมครับ กดแบบทุกปุ่มเลยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเจอหลุมแล้ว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 นะครับ แปดชั้นท่านผู้ชม โคตรเยอะเลย ให้หลุมทีแปดชั้น เจ็ดชั้นอะไรเงี้ยท่านผู้ชมดวงดีมาก มีไหม ไม่มีอะ ไม่มี ไปตรงนู้น เจอบันได หนึ่งอัน โอเค เติมเลือดหน่อยนะ เดี๋ยวจะตายก่อนนะครับ คอแห้งมากเลยนะครับ เจอแต่บันไดนะครับ เจอแต่บันไดงูนะครับ ไอตัวค้างคาวสีชมพูเนี่ย damage มันแรงมากนะท่านผู้ชมนะ ระวังด้วยนะครับ เจ็ดชั้นท่านผู้ชม โอ้โห ยังโหด เฮ้ย เจอหลุมหลุมหลุม รีบไปนะครับ ไม่ต้องรอเจ็ดอีกห้าชั้นนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรมันเด้งขึ้นมาท่านผู้ชม แปลกๆ มันรันไม่ทันหรือเปล่า เกมมันรันไม่ทัน มีหลุมไหม ไม่มีเลยนะครับ ตัดใจเลยด่วนเลยนะ กินไข่ก่อนนะครับ เหมือนผมจะวิ่งช้าลงนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวตีอันนี้มันรวมกันพอดีก็เดี๋ยวจัดไปนะครับ จะได้ซ้ำระเบิดเยอะๆนะครับ โอเค สามตัวก็พอนะ โลภมากจะไม่ได้เลยนะ โอเค บันไดนะครับ ถ้าเป็นชั้นอย่างนี้ก็ รีบลงไปเลยนะครับ จะไม่เสียเวลา เจ็ดสิบแปดอยู่เลยครับ ช้ามาก มันช้าอย่างนี้นะ โดดลุมแล้วด้วย โดนลุม เจอบันไดแล้วครับ เมื่อยมือแล้วนะเนี่ย ชั้นที่แปดสิบเวลาห้าโมงนะครับ โอ้โห มันช้าอยู่เนี่ย นึกว่า นึกว่าร้อยหนึ่งไปแล้วนะเมื่อกี้ ระเบิดก็จะหมดแล้วครับ อื้อหือ ทำระเบิดเพิ่มอ่ะ ยี่สิบเก้าอัน สิบเจ็ดอัน อืม อีริเดียมสปริงเกิลนะครับ อันนี้ก็อย่าลืม อย่าลืม เอ่อ จะเช็คด้วยนะครับว่าเผื่อมันมีหลุมนะครับตรงนี้ครับ เพราะผมเคยเจออยู่นะ มาแล้ว ตัวขัดความสุข <laughs> ทำให้เกมมันเล่นไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะคราวนี้ อือหือ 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 อื้อหือเนี่ยถ้ามันมีบันไดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ คือ คือเราก็ต้องแบบ ต่อให้เราแบบทำตรงไหนมันก็จะไม่มีนะท่านผู้ชม มันก็จะมีแค่บันไดนี้บันไดเดียวนะครับ หลุมไม่มีเนาะนะครับ ตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีหลุมแล้วอะ เจอแต่บันไดลิง กับ monster ครับโอ้โห จะตายแล้ว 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 ทุ่มหนึ่งแล้วอะ ยังไม่ร้อยเลยท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือนแกล้งกันเลยนะครับ อืม อันนี้ทุบปุ๊บเจอปั๊บเลย คืออะไรเนี่ย ไม่มีหลุมเลยท่านผู้ชมครับ ใจร้ายมาก มีแต่บันไดนะผู้ชมครับดูดิ ใจร้ายมากเลย วันนี้ไม่เอาอ่ะวันนี้ไม่เอา <laughs> เยอะแล้ว อือหือ แกล้งกันชัดๆนะครับ มีแต่บันไดนะผู้ชมแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นี่บัฟวิ่งหายครับดูก่อน เฮ้ยเจอหลุมแล้วท่านผู้ชมครับเจอหลุมแล้วนะครับ สี่ชั้นนะครับโอเค บันไดล้วน หนึ่งร้อยแล้วครับ ก็ยัง ขอสักร้อยห้าสิบได้ไหมรอบนี้ร้อยสองร้อยก็ได้ แต่สองร้อยไม่น่าได้ครับ มือผมเกร็งไปหมดแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเจอหลุมเจอหลุมตรงนี้ เจ็ดชั้นโอเค ไม่มีเลยนะครับบันได เอาไข่มากินหน่อยนะครับร้อยสิบสองแล้วท่านผู้ชมนะครับสามทุ่มกว่า เดี๋ยวลองกดอันนี้หน่อยแล้วกดเล่นๆนั่นนะครับลงไปแล้วนะ อันนี้หินเยอะก็ได้อยู่นะนะครับถ้าหินน้อยก็ ไม่อยากเสี่ยงเสียเวลาเจอหลุมแล้วท่านผู้ชม แปดชั้นท่านผู้ชมโอ้โหตานี้แบบโหดมากนะครับ โอเคบันไดบันไดวะ มือนี่เก่งไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับ ไม่มีเลยเลย ต้องลงบันไดแล้วครับ ไม่มีหลุมเลยท่านผู้ชมนะครับ มือเก่งหมดแล้วนะครับ บันไดก็ไปก่อนนะครับ ลมมาเดี๋ยวจะลาบหายครับ เจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นต่อนะฮะสี่ชั้นนะครับคุ้มอยู่แล้วนะ ผมเมื่อกี้เสียงระเบิดแบบ มือต้องกดไวแค่ไหนระเบิดมันถึงเพิ่งขึ้นนะท่านผู้ชม เนี่ยอันนี้ก็จะลงเรื่อยๆ บันไดมีไหมไม่มี ไม่มี โอ้โหเล่นมาตั้งนานยังอยู่ชั้นนี้อยู่เลยเนี่ย แปดชั้นท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่เราจะตายแล้วท่านผู้ชมนิดเดียวนะฮะ โอ้จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะดูดิร้อยสี่สิบเองนะท่านผู้ชมครับ ลุ้นลุ้นหน่อยนะครับลุ้นหน่อยนะครับ monster ก็เยอะเกินนะครับบางที มีไหมไม่มีเนาะนะครับ หลุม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  โหเมื่อกี้ของตกไม่ได้เก็บเลย เอ้าทำไมตั้งไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ยแกล้งกันปะเนี่ยแกล้งกันปะเนี่ย เมื่อกี้วางวางวางไอ้นั่นไม่ได้เหรอท่านผู้ชมครับตื่นเต้นมากตอนนี้นะครับ ไม่มีหลุมเลย ขาสั่นไปหมดแล้วท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบแล้วท่านผู้ชม ไม่มีเลย อื้อหือ ยัดบันไดเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยท่านผู้ชมครับ โอ้ยเสียเวลาเสียเวลา โอ้ยร้อยแปดหกท่านผู้ชมไม่ทันแล้วครับ โอ้ เหนื่อย <sighs> พอครับผมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปนะครับ โอ้โห หมดแรงครับ <laughs> ร้อยแปดสิบหก